คุณสามารถโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่จะหย่ากับคุณ คนจะหย่ากับคุณเนี่ยเพราะเขาคิดว่า อยู่กับคุณ และมันเป็นความทุกข์แต่คุณจำได้ไหมครับตอนที่เขาจดทะเบียนกับคุณนะ เพราะเขาคิดว่าคุณคือความสุขแล้วทำไมคุณไม่พลิกเหตุผลตรงนี้ ให้เขาคิดว่าคุณเป็นความสุขมันมีวิธีการผูกเรื่องจริงๆเรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งจิตผู้อื่นนะครับไอ้เรื่องที่แฟนขอหย่าแล้วไม่อยากหย่าต่างๆพวกนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าหย่าไปแล้วก็จดใหม่ได้นะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ หย่าแล้วก็จดใหม่ได้ ขออย่างเดียวว่า คุณต้องมีทริค ในการพูดนิดหน่อย ว่า ถ้าหย่าแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความทุกข์อย่างไร และ ถ้า ไม่หย่าเนี่ย เขาจะเกิดความสุขอย่างไร ถ้าไม่หย่า จะเกิดความสุขอย่างไรครับหรือถ้าหย่าไปแล้วเนี่ยคุณอธิบายได้ไหมว่าถ้าไปจดใหม่เนี่ยจะเกิดความสุขอย่างไร แล้วถ้าไม่จดเนี่ย จะเกิดความทุกข์อย่างไรครับแม้กระทั่งเรื่องของมือที่สามนะครับมันคือการที่คุณพูดเป็นปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อนะฉลาดเหลือวาจาปริชาชาญมันเป็นเพียงแค่คุณใช้วิธีการพูดในการทำให้คนรู้สึก ว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดอะไร มันจะมีวิธีการตอกย้ำที่ทำให้คนรู้สึกว่าถ้ามีคุณคือความสุขคือมันมีวิธีการโน้มน้าวครับสมองมนุษย์เนี่ยเราจะใช้สมอง reptilian brain นะครับคือใช้สมองสัตว์เลื้อยคลาน ในการดำเนินชีวิต สมองส่วนนี้มันเราเรียกว่าสมอง fast thinking ครับคิดแบบเร็วๆก็เท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิด ก็เท่ากับโง่มันจะมีคำต้องตอกย้ำก่อนนะครับคือพูดง่ายๆตอนนี้ต่อให้คุณพูดอะไรมันก็มีอีโก้ถูกไหมมันไม่ฟังคุณหรอก เพราะเนี่ยคุณจะต้องใช้คำบางคำ ที่ทำให้คนรู้สึกดีก่อน มันอาจจะไม่ได้กลับมารักแบบโอ้โหที่รักจ๋าแต่คุณแค่มีวิธีการพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีมากขึ้นกับคุณแค่นิดเดียวแล้วค่อยยิงประโยคในการทำให้ผูกเป็นความทุกข์หรือผูกเป็นความสุขใครอยากได้วิธีการพูด ให้คนรู้สึกดีมันมีสามสิบเจ็ดประโยคครับที่คุณต้องเอาไปนำร่องก่อนนะครับให้พิมพ์คำว่าครูคมที่หนึ่งเดี๋ยวบอทก็จะส่งให้นะครับสามสิบเจ็ดประโยค นะครับ แค่ไหมถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ